ที่ผมบอกว่าภูเขาที่มันสูงเหนือเมฆอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อันนี้แหละนี่แหละ
มีหิมะด้วย
อ่าใช่
ขึ้นบน
นี่แหละเขาสูง
ของอะไรเนี่ยของเซียโตรเหรอ
ใช่มันมีหลายลูกนะแต่นี่ลูกสูง
นั้นใช่ไหม
ใช่
มันยุบลงหรือเปล่า
ไม่มีลูกหรอก
ภูเขานี่สวยมากเลย
หิมะนั้นน่ะ ขาวนั่นน่ะ
สูงเหนือเมฆสูงมาก
นี่มันยุบลงมั้งเมื่อ
เครื่องบินบินสูงขึ้นมานิดเดียวเอง
ก่อนนี่มันแบบ ทิ่มมาอย่างนี้เลยนะแสดงว่ามันละลาย
มันมีหลายลูก ลูกเล็กลูกน้อยเห็นไหมนะมันโดนหล่นข้างบนอ่ะ มีครับไป
อ่า
ไม่เราที่พักนั่งไหน เดี๋ยวนั่งนี่เลย เดี๋ยวนั่งตรงเนี้ย
ย้ายเลยใช่ไหม